อัดเดียวอัด เคลียร์ไปลงไปไป ซ้ายมีขวามีซ้ายมีไป
จะได้อ่านชื่อนักกีฬานะครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัติว่าได้เข้าสู่การชัยนาททาวน์ ชนะไปถึง 4 ประตูต่อ 1 ด้วยกัน ชนะไปเลยครับ เปิดแล้ว มีชื่อในการแข่งขัน สำหรับคืนนี้นะครับ ฟุตบอลนะครับ จ่าฝูงนะครับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ ไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนหงส์แดงนะครับ รับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์นะครับ แทงไปเลยนะครับ เราเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แทงไปเลยครับ แทงไปเลยครับ หงส์แดง ถ้าแพ้อีกก็ไปแล้ว เปิดมาจังหวะนี้ ยังอยู่ทางฝั่งโรงเรียนบ้านหนองหว้าโพธิ์ไทร ชิปขึ้นมา สกอร์หนึ่งจังหวะ ยังไม่มา คนเดียวนะครับ ใช้บอลนะครับ ยิง ซับยังไงยังอยู่ทางฝั่งของโรงเรียนบ้านหนองหว้าโพธิ์ไทร สกัดออกมาได้ เคลียร์ขึ้นมา ยัง RUAMPOEN UNITED แล้วก็บ้านหนองหว้าโพธิ์ไทร ปีเตอร์แลนด์ใส่หมดแล้วครับ จังหวะนี้ไม่กลัวแล้วครับ แพ้มากแพ้น้อยก็แพ้เหมือนกันเลยครับ โรงเรียนบ้านหนองหว้าโพธิ์ไทรไปในประเภทหญิงนะครับ ประเภทหญิงของโรงเรียนบ้านหนองหว้าโพธิ์ไทรก็ชนะถึง
Go, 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 go.
สองนัดซ้อน
Go, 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 go.
ขอชนะสักนัดนะครับ
เฮ้ย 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 เที่ยขาดต้น เที่ยขาด เที่ยขาดอะ
ไป ไป ตัดมายังอยู่ลูอิสจูเนียร์ แล้วยังไง ลูอิสจูเนียร์เคลียร์มาด้านข้าง ชิงกับคืนมาใหม่ แล้วลูกออกมาสักก่อนเลยครับ นิด นะครับ ใส่มารุมทีมที่จะไม่เท่าไหร่ครับลูกแกน้อย
เร็วเร็วเร็วไปไปลงไปไปเร็ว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 
สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ กับแก้มนะครับกับแก้มคนละแก้มมาหน่อยก็ดีนะ
เอ อ
2-0
แดงครับคนนึงนิ้วมา นิ้วทาเต้น นิ้ว
ตอนนี้ 16 องศาเซลเซียสนะครับโดยประมาณ จะลงถึง 12 นะครับในเร็วๆนี้นะครับอีกชั่วโมงลงถึง 12-13 องศาเซลเซียสแน่นอน บรรยากาศแบบนี้น่านอนอยู่ที่บ้านไหม เรามาครับนี่คืองานสมโภชนะครับ ตรุษจีนไชน่าทาวน์ไหว้เจ้าครั้งที่ 9 แล้วครับจัดมา 9 วันเต็ม ไม่หนีไปไหนครับงานหลวงงานราชนะครับวันนี้ดีเจเดีย มือช่างโกนะครับก็ ลองอยู่ที่บ้านก่อนครับไปทำงานลางาน 5 วันซ้อนทีเดียว เปิดมาจากที่ประตูขวางเข้ามา แล้วก็เป็นลูกแฮนด์บอลแล้วก็อาจจะธวัชชัยคงมาบอกว่าแฮนด์บอล เมื่อกี้อะไรแวบๆนะครับ นึกว่ากล้องถ่ายรูป ฝีมือของท่านหัวหน้า
นั่งลงเหรอวิวนั่งลง
2-0เลยครับทางฝั่งของ สำหรับคู่ต่อไปนะครับบ้านอยู่สวรรค์เจอกับนายกอนโกนะครับทีมของ นายกรคอยก็ มี3คะแนนเลยครับ ถ้าชนะบ้านโนนสวรรค์ก็เข้ารอบเป็นที่2ใน3แน่นอน ถ้าผลคู่นี้จะออกมาทางฝั่งของ ไปแล้วครับ วันนี้การเก่งไม่มานะครับมาแต่กะลานะครับวันนี้ ลง1-2ทำได้ดีทีเดียวครับหมายเลข14กระชากบอลไปแล้วล้มอีกครั้งหนึ่งคืนกลับมาอยู่กับเขตโทษแต่ว่าโรงเรียนบ้านหนองว่าโพไซสกัดออกมาได้ไหลไปทางกับขวาแยกตัดมาได้แล้วทางฝั่งของ รวมเพื่อนจูเนียร์ชุลมุนอยู่ในประตูหมายเลข14ล็อกบอลในจังหวะทำได้ดีทีเดียวแล้วก็ใช้บอลในตัวแล้วก็ยิง แง่ นี่มันผลเร็วนะครับเมื่อสักครู่ คู่นี้สูสีน่าจะเป็นการประกบในคนทัวร์แล้วครับเดี๋ยวเราจะได้ลองชนะเลิศ ขวางมา นี่คือรอบรองชนะเลิศแล้ววันนี้สาย A สาย B สาย A สาย B ทั้งทีมหญิงทีมชายเจอกันหมดแล้วครับรู้ผลแล้ววันนี้ น้ำยาล้างกล่องเสียงก็ดันใส่น้ำแข็งมานะครับเรียบร้อยแล้วเย็นข้างในก็มี เปิดมาจิ้มลูกนี้ยังอยู่ในประตูแล้วโล่งๆแล้วครับหลอกหนึ่งจังหวะหลอกมากเกินไปลอดผ่านขาได้ยังไม่ผ่านเล่นเร็วทีเดียวครับโรงเรียนบ้านหรือว่าโบไซขวางมายังไม่ผ่านของ รวมเพื่อนจูเนียร์กระชากบอลลูกนี้ก็หลังไปเป็นลูกคนหน้าประตูด้านขวา
เมล มาปลา
คู่ต่อไปนี้มันหยดแน่นะครับใครชนะเข้าสู่รอบ2แน่นอนระหว่างนายกรกวยกับโรงเรียน บ้านโนนสวรรค์นั่นเองของท่านนายกประจวบโนนใหญ่
หนาว
แล้วลมหนาวมันก็พัดเข้ามาอีกระโรกระโรก อย่างชุลมุนอยู่หน้ากับเขตโทษแล้วลูกนี้ จะเอาประตูทุบขึ้นได้ไหมสักลูกนึงหนองหว้าโพธิ์ไทร ยังติด ยังวิ่งกัน แข็งแรงทีเดียวกันแม้ว่าอากาศหนาวยังอยู่ทวีปยุโรปไปปลายแล้วครับตอนนี้ แต่ว่ายุโรปยังหนาวกว่าเรานะครับ บอลยังอยู่ทางฝั่งของRUAMPOENจูเนียร์ถูกสกัดออกมา อากาศหนาวดีกว่าฝนตกครับอากาศหนาวยังได้ดูยังได้ชมยังได้เล่นอีกครับฝนตกครับปีที่แล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลย หาซื้อถุงมือมาใส่ก่อนครับเดี๋ยว บอลชุลมุนอยู่เล่นไปถึงRUAMPOENจูเนียร์ ไม่ทันแล้วครับ สกัดออกข้างไป ตอนเย็นสั่งก๋วยเตี๋ยวครับสั่งมาแบบร้อนๆวางปุ๊บนะครับก๋วยเตี๋ยวเย็นปั๊บเลยครับไม่ต้องเป่าเลยครับ เปิดมาแล้วจังหวะนี้ แต่ลูกออกมาซะก่อนแต่ลูกกันไปเส้นข้าง แล้วขวางมายังอยู่ที่RUAMPOENจูเนียร์ขึ้นกับหลังจังหวะนี้ไหลไปกับซ้ายอีกหนึ่งครั้งล็อกจังหวะไม่มาแล้วครับเอาเลยครับได้ลุ้นกันไปบ้างแล้วจังหวะนี้จิ้มมายาวแล้วอยู่ที่สามประตู ยังทำได้ดีทีเดียวครับเปิดขวางไปแล้วบ้างพอถึงสามประตูอีกข้างนั่นแหละครับบอลห้าคนนี้มันรวดเร็วทันใจดีทีเดียว อีกหนึ่งจังหวะคืนกลับมาแล้วยัง ขออนุญาตเคี้ยวเก่าลัดแป๊บกับร้อนๆ อาจารย์ธวัชชัยทำมาแล้วครับบอลที่หมดเวลาครึ่งแรก2-0ครับขึ้นนำอยู่ครับทางฝั่งของRUAMPOENจูเนียร์
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ที่โกตัวไหนที่
กูอัด